บทเรียน มัลติมีเดีย โปรแกรม scratch เรามาเรียนเรื่องโปรแกรม scratch กันเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนการสอน เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ สแกน QR Code กันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้ว เรามารู้จักความหมายของโปรแกรม scratch กันค่ะ scratch อ่านว่า scratch เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในรูปแบบของบล็อกคำสั่ง แล้วนำมาต่อกันเพื่อสร้างรหัสคำสั่ง เพื่อสั่งให้โปรแกรม scratch ทำงาน ที่ได้เขียนโปรแกรมไว้ สามารถนำมาใช้พัฒนาซอฟต์แวร์ในเชิงสร้างสรรค์ได้ค่ะ และนี่คือโครงสร้างหน้าจอโปรแกรม scratch นะคะ มีหน้าต่างแบบนี้ค่ะ 1. เมนู เป็นแถบรวบรวมคำสั่งการทำงานต่างๆ ที่มีอยู่ในรูปแบบเครื่องมือค่ะ 2. เวที เป็นพื้นที่สำหรับแสดงผลลัพธ์จากการทำงานของโปรแกรมค่ะ 3. หน้าต่างจัดการเวที เป็นพื้นที่สำหรับทำงานกับเวที จะแสดงฉากหลังที่กำลังถูกจัดบนเวที การเพิ่มฉากหลัง เสียงประกอบและการใส่โปรแกรมกำกับการแสดงของเวทีค่ะ 4. ตัวละครเป็นส่วนที่ใช้จัดการเกี่ยวกับตัวละครต่างๆของโปรแกรมค่ะ 5. แถบการเขียนโปรแกรม เป็นหน้าต่างที่รวบรวมแผนภาพ ซึ่งรอบด้านซ้ายเป็นหมวดหมู่ในการจัดเก็บแผนภาพคำสั่ง และด้านขวาจะเป็นพื้นที่สำหรับนำแผนภาพมาวางต่อกันเป็นโปรแกรมค่ะ 6. แถบ costume เป็นหน้าต่างสำหรับตกแต่งหน้าต่างการแต่งกาย และกิริยาท่าทางของตัวละคร ที่จะนำมาใช้แสดงประกอบละครค่ะ 7. แถบเสียง เป็นพื้นที่สำหรับทำงานเกี่ยวกับเสียงประกอบ ตั้งแต่เลือกเสียงที่มีใช้ในเครื่องมือ มาใช้งาน บันทึกเสียงใหม่เอง อัปโหลดเสียงจากไฟล์ภายนอก และตัดต่อเสียงค่ะ หลังจากเราได้รู้จักโครงสร้างของโปรแกรม scratch แล้ว เรามาทดลองการเขียนโปรแกรม scratch กันค่ะ 1. เลือกตัวละครเลยค่ะ 2. เลือกบล็อกรูปร่าง แล้วทำการลากบล็อกพูดออกมา วางตรงพื้นที่การเขียนโปรแกรมเลยค่ะ 3. คลิกช่องข้อความและแก้ไขเป็นคำว่า โรงเรียนของฉันค่ะ 4. คลิกพื้นที่ของบล็อกเพื่อทำการประมวลหรือรันโปรแกรมค่ะ จากนั้นตัวละครจะพูดคำว่าโรงเรียนของฉันค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ สแกนเลยค่ะ